นี่นะคะทุกคน ถึงแล้วค่ะนาโปแกนะคะ พัทลุงค่ะ เดี๋ยวสาวนุ้ยจะเข้าไปนะคะทุกคนคะ นี่คือด้านหน้านะคะ มีรถหลายคันเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ สาวนุ้ยจะเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ สถานที่จอดรถกว้างขวางนะคะ ด้านนี้ก็มีนะคะ สัญลักษณ์รูปวัวนะคะ ข้าวเจ้าเมืองค่ะ ค่ะวันนี้เศร้าหนุ่ยพาทุกคนมาหน้าโปแกนะคะ อยู่ที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงค่ะ นี่นะคะ อันนี้นะคะ เป็นคลอง นี่นะคะ
นี่ถ่ายรูปข้างในสวยนะคะ จะมีซุ้มหัวใจเป็นรูปหัวใจอย่างนี้ให้ถ่ายสวยๆข้างในแต่ว่าต้องเดินไกลหน่อยต้องเดินเข้าไปจนสุดทาง
อ่า นี่นะคะ
แล้วก็มีสองข้างทางให้ถ่ายเยอะแยะ หมวกหยิบได้นะ บริการฟรีค่ะ ในอาจจะมีซุ้มสวยๆตรงนี้จะเป็นความส่วนเขา เขาไอคาเฟ่ เดินไป
นี่นะคะเป็นนาโปแกค่ะ ด้านในนะคะสาวนุ้ยกำลังจะเดินเข้าไปนะคะ ขาเข้า คนละยี่สิบบาทค่ะ เป็นสมทบทุนในการดูแล สถานที่นะคะ อันนี้จะเป็นร้านนวดนะคะ ทุกคนสวยไหมคะ เป็นกังหันค่ะ ทุกคนคะ มีแกะ นี่นะคะ ทุกคนว่าสวยไหมนาโปแกนะคะ จังหวัดพัทลุงค่ะ อยู่แอด อำเภอควนขนุนนะคะ นี่ค่ะ ยาของแกะนะคะ กำละสิบบาทค่ะ ก็จะมี ทุกคนสามารถควายนะคะ เป็นควายเผือกค่ะ ควายเผือกก็จะกำละสิบบาทเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสาวหน่อยจะเดินมาให้ดูนะคะ ควายเผือกนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ควายเผือกนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นวิธีแบบโบราณนะคะ วิธีแบบโบราณ สุ่ม ทิมเมานะคะ ทิมภาษากลางก็คือตำนะคะตำภาษาใต้ก็คือทิมนะคะ เมาก็คือข้าวเมานั่นเองค่ะ หรือว่าข้าวเมานะคะ นี่จะเป็นครกซีแบบโบราณนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีคนตำให้ดูนะคะ นี่จะเป็นครกซีแบบโบราณ ทุกคนเคยเห็นหรือเปล่า นี่วิธีนะคะ ขั้นตอนการซีข้าวค่ะ อันนี้นะคะ นี่จะเป็นครกซี เป็นข้าวเปลือก แล้วก็ซากนะคะไว้ตำแล้วก็ อันนี้จะเป็น ที่อะไรดู สาวหนุ่ยไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ สาวหนุ่ยก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะคะอันนี้ นี่นะคะ นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาค่ะ นักท่องเที่ยวมาให้อาหารนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นทางขึ้นนะคะ ขึ้นไปได้นะคะ ทุกคน เป็นท้ายรูปซุม อันนี้ก็จะเป็น ชิงช้าค่ะทุกคน ทุกคนคะ นี่คือข้าวนะคะ ต้นข้าว กำลังชูช่อสีทองเลยค่ะทุกคน นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ประวัติของพันธุ์ข้าวสังหยดของพระบรมราชินีนาถนะคะ นี่นะคะ นี่จะเป็นประวัตินะคะ เป็นรูปภาพนะคะทุกคน นี่จะเป็นสะพานไม้นะคะ ทอดยาวไปเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวสาวหน่อยจะเดินไปห้างกาแฟกินนะคะ ทุกคนว่าสวยไหมสวยมากเลยค่ะสาวหน่อยมาครั้งแรกนะคะ ประทับใจมากๆเลย อันนี้จะเป็น เขาเขียนว่าคลองนาโปแกค่ะคลองถ้าว่าสาวหนุ่ยจะไม่ผิดนะคะ ก็คือที่ใส่ปลาเป็นที่ใส่ปลาของชาวบ้านโบราณนะคะ เขาเรียกว่าคลอง สาวหนุ่ยเข้ามาแล้วค่ะนะคะ ในคลอง นี่นะคะ นี่นะคะจะเป็นของที่ระลึกนะคะ ของฝากต่างๆเลยค่ะ ทุกคนคะ ถ้าใครสนใจใครชอบตรงไหนอะไรก็สามารถมาซื้อกันได้นะคะ ราคาก็ไม่แพงเลยค่ะ แค่ตัวละร้อยห้าสิบบาทเองค่ะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ ทุกคนคะ ไม่แพงเลยใช่ไหมคะ หาอยากด้วยนะคะ แต่ละอย่าง
สวัสดีค่ะ ดูก่อนได้เลยค่ะ
นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นของฝากนะคะ ทุกอย่างถ้าว่าใครผ่านมาสามารถมาอุดหนุนได้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ เป็นฝีมือของชาวบ้านที่นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นทางออกนะคะ สาวหน่อยก็จะเดินไปแล้วนะคะ ทุกคนคะจะบอกว่าบรรยากาศสาวหนุ่ยให้หนึ่งล้านเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ สาวหนุ่ยประทับใจมากๆเลย มาครั้งแรกเลยนะคะ ที่นาโปแกแอดควนขนุนพัทลุงค่ะทุกคนมันสวยมากๆเลยค่ะนี่นะคะ ทุกคนคะสาวนุยจะให้ดูอะไรนี้นะคะ เดี๋ยวสาวนุยซูมให้ดูค่ะ เขาเขียนว่า ย่อโปแกนะคะ หรือว่าย่อข้องพอแกนั่นเองค่ะ โปแกอาจจะมาจากคำว่าพอแกหรือว่าคุณตามันในภาษากลางนะคะ แล้วนี่ก็คือย่อจับปาค่ะ ทุกคน สาวนุยตื่นเต้นมาก นี่สาวนุยเดินมาถึงจุดผ้ามัดยอมแล้วนะคะ ทุกคนคะ เป็นวิธีการทำผ้ามัดยอมให้ดูนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีคนทำให้ดูนะคะ ก็ได้แค่ วิธีการทำนะคะ วิธีการทำเขาเขาก็จะบอกไว้แล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้างทำยังไงขั้นตอนนะคะ นี่ค่ะผ้ามัดยอมที่ เขาทำนะคะ ส่วนนี้ก็คืออุปกรณ์ค่ะ เราสามารถทำได้เลยนะคะ แล้วก็จ่ายตังค์สแกน คิว อาร์ Code ค่ะ วางไว้เรียบร้อยแล้ว นะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นประวัติของมโนราค่ะ หรือว่าทินโนราบ้านสาวนุยเองค่ะ ทินโนราก็คือของคำขวัญของพัทลุงก็คือ คือเมืองนั่งโนรา เมืองนั่งโนรา อูนาข้าว พลาวน้ำตอก แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงาม ภูเขาออกทะลุ และก็น้ำพุร้อนค่ะ นี่คือคำขวัญของเมืองพัทลุงของสาวนุยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เป็นประวัตินะคะ แล้วก็อุปกรณ์ส่วนต่างๆของมโนราถิ่นกำเนิด การละเล่นที่มีชื่อเสียงระดับประเทศค่ะ นี่นะคะ ข้างบนก็จะเป็นประวัติทุกอย่างเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น มีหมดเลย ประวัตินั่งตะลุงหรือว่าเมืองลุง หรือว่าเมืองพัทลุงนั่นเองค่ะ ก็คือมีเป็นถิ่นกำเนิดนั่งตะลุงแล้วก็ถิ่นโนรานะคะ นี่นะคะพอสาวหน่วยเดินมาถึงก็จะเป็นสระบัวค่ะ นี่นะคะ จะเป็นซาบัวค่ะ
มันจะไม่ย่อผมเลย
นี่นะคะ เป็นดอกบัวเต็มหมดเลยค่ะทุกคน นี่จะเป็น ซุ้มข้าวไข่เจียวค่ะ จะเป็นของโบราณ เครื่องคิดเลขโบราณอะไรนะคะ ก็คือ จะให้เจ้าหนุ่ยเดินไปนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น จุด ของโบราณต่างๆนะคะ เจ้าหนุ่ยก็เรียกไม่ถูกว่ามันคืออะไร นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะ แต่ละชั้นค่ะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ตรงโน้นนะคะ ด้านหน้าเลย ด้านนี้นะคะ จะเป็นร้านอาหาร ถ้าว่าใครหิวก็สามารถที่จะไปกินได้นะคะ ร้านอาหาร เดี๋ยวสาวนุ้ยจะไปห้าร้านกาแฟค่ะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นห้องพักนะคะ ใครจะมาพักผ่อนมาค้างก็ได้ค่ะ เป็นลังๆนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ห้องพักส่วนตัวเลยค่ะ สบายบรรยากาศดีค่ะ สาวนุ้ยข้อไม่เดินไป รบกวนเขานะคะ สาวนุ้ยมาเจอของดี
อะไร
ถิ่นโบราณแล้ว นี่นะคะทุกคน องุ่นป่าค่ะ องุ่นป่า หรือว่าภาษาใต้คือ โลกเข้าคันนะคะ โลกเข้าทันนี่เอาไว้แกงส้มนะคะ กับปลากอด ได้นะคะทุกคนค่ะ หรือว่าองุ่นป่า นี่นะคะ ทุกคน อันนี้นะคะ ทุกคน ทุกคนเห็นไหมเป็นเป็นข้าวอะไรคะ ต้นข้าวสีดำค่ะ เอ่อ มันเป็นข้าวพื้นเมืองของพัทลุงค่ะ ข้าวที่มีชื่อเสียงมากนะคะ เขาเรียกว่าข้าวสั่งยศค่ะ ข้าวสั่งยศพัทลุงนะคะ เดี๋ยวเขาเอามาแปรรูปเป็นกาแฟหรือว่า เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆอะค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นข้าวสีดำรวงข้าวจะออกสีสีดำเหมือนกันนะคะ และจะเป็นข้าวที่แบบมีประโยชน์มากเลยค่ะ ก็คือข้าวสั่งยศพัทลุงนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นโซนเป็นป้ายต่างๆนะคะ ทุกคนก็จะบอกมาเลยค่ะ บ้านพักซุ้มกาแฟแล้วก็ซุ้มพักผ่อนอะไรต่างๆนะคะ นี่นะคะ ทองถุงข้าวนะคะ สวยมากเลย สาวนุยชอบจังค่ะบรรยากาศแบบนี้นะคะสาวนุยไม่มีเวลาได้มาพักผ่อนแบบนี้เลย นี่ซูมมาเลยค่ะทุกคน ค่ะตอนนี้แดดนะคะ เปรียงเลยค่ะ เป็นเวลาบ่ายสี่โมงกว่าแล้วนะคะ แดดยังร้อนมากๆเลย ตอนนี้สาวนุยแดดแย่งตาภาษาใต้นะคะหรือว่าภาษากลางคือแดดส่องเข้าตาแล้วค่ะถ่ายรูปไม่เห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวสาวนุยกำลังเดินทางกลับนะคะ เดี๋ยวไปหากาแฟกินสักแก้วนะคะทุกคน ใครสนใจหรือว่าชอบก็มาเที่ยวได้นะคะ นาโปแกแอดควนขนุนพัทลุงค่ะสาวนุยมารีวิวให้นะคะ ไม่มีค่ารีวิวใดๆนะคะ อันนี้จะเป็นปลอมปราการค่ะ เดี๋ยวสาวนุยลองขึ้นไปดูสักนิดนะคะ ก็จะเป็นจุดพักผ่อนค่ะ ร้อนนะคะทุกคน นี่จะเป็นจุดชมวิวค่ะ สามารถขึ้นไปได้นะคะ แต่ตอนนี้แดดเปรี้ยงมากเลยค่ะทุกคน สาวนุยเดินวนมาที่เดิมแล้วนะคะ งั้นวันนี้สาวนุยมารีวิวให้ทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะ โอกาสหน้าเดี๋ยวทุกคนช่วยติดตามสาวนุยด้วยนะคะ ว่าสาวนุยจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนต่อค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ